สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดู MG โฟร์ นะครับ กับชุดแต่งของร้าน เอส Sporty นะครับผม ต้องบอกว่า MG โฟร์ เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าแบรนด์ MG นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นทรงแฮชแบ็ก ห้า ประตู มีทั้งหมดอ่าสองรุ่นนะครับ ห้า สีนะครับ ทั้งตัวรองแล้วก็ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สีเนาะ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับขุมกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ มอเตอร์อยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับผม ตัวนี้นะครับวิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลอ่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้า วินาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับระยะทางวิ่งนะครับอยู่ที่ได้อ่าสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับกิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับพามาดูตัวบอดี้ครับเจ้าตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับไฟที่เป็น Full แอล อี ดี นะครับด้านในเนี่ยครับจะเป็นไฟทั้งหมดอ่าสามดวงนะครับอยู่ใน หนึ่ง โคม แล้วก็มีไฟอ่า daytime running light มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับไฟเลี้ยวของตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะอยู่ตรงก้านนะครับฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างของเรานะครับก็จะเป็นชุดแต่งของตัว S Sporty นะครับผมถัดมาด้านข้างนะครับผมตัวกระจกนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะมีตัวไฟเลี้ยว แล้วก็กล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ตัวกระจกเนี่ยเรายังมีตัว blind spot มาให้ด้วยนะครับ หลังคานะครับจะเป็นสีดำนะครับ two-tone นะครับมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะต้องบอกก่อน แล้วก็ตัวข้างประตูครับก็จะมีตัว keyless มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับภายในนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยรูปตัว D นะครับจอทัชสกรีนเนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้ว ส่วนจอคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ จุดเด่นของ MG อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ไม่เหมือนแบรนด์และตลาดก็คือของ MG อ่ะครับตัวไฟเลี้ยวของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนรถตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านขวามือเนาะรุ่นนี้นะครับไม่มี Push Start มาให้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ใช้ในการเหยียบเบรกแล้วก็ Start แต่เงื่อนไขก็คือกุญแจก็ต้องอยู่ในรถ และลูกค้าก็ต้องปิดประตูก่อน Start เท่านั้นนะครับ ตัวนี้มี Wireless Charger มาให้ครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นรูปวงกลมนะครับผม แล้วก็ ยู เอส บี ด้านหน้านะครับ มี สอง จุดเบาะคนขับนะครับจะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ดีไซน์ของตัวรถภายในเนี่ยค่อนข้างเรียบนะครับ ดูดี แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้งหมด ห้า รูปแบบนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับ ถัดมานะครับด้านหลังครับผม Headroom Legroom เนี่ยของรถตัวนี้นะครับค่อนข้างโอเคเลยเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับเรามีจุดชาร์จสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย แต่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone เนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ดีไซน์นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ครับเราเรียกว่า Twin Aero Wing หรือก็คือตัวปีกหลังนั่นเอง ตัวปีกหลังนะครับผมตัวเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัว Aerodynamic ด้วยนะครับผม ด้านท้ายนะครับที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟท้ายเป็น แอล อี ดี รูปตัว Y นะครับแล้วก็มีเส้นนะครับเป็นไฟถ้าเกิดเป็นลูกค้าเบรกเนี่ยก็คือจะมีไฟติดออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับด้านบนเองก็มีตัวไฟติดมาให้ด้วยนะครับเป็นลายเส้นนะครับพื้นที่จุสัมภาระท้ายตอนหลังนะครับจะอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดนะครับลิตรนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้านะครับในกรณีที่พับเบาะไปจะอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบหกลิตรอ่าต่อไปนะครับเรื่องของจุดชาร์จไฟนะครับตัวชาร์จไฟนะครับตัวนี้ครับ จะเป็น ซี ซี เอส Combo Type ทู ซึ่งต้องบอกลูกค้าก่อนว่าตัวนี้ทำได้ทั้งอ่าตัว Fast Charge แล้วก็ตัวชาร์จปกตินะครับ อ่าถ้าชาร์จเร็วนะครับ สิบถึงแปดสิบ เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ส่วนถ้าชาร์จปกติเนี่ยถ้าเอาศูนย์ถึงร้อยเลยเนี่ยครับวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า เต็มๆเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ปรับไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นปรับมือแทนนะครับ อ่าแล้วก็ตัวเนี้ยเราให้ความปลอดภัยมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ระบบ ม่านถุงลมให้รอบคันนะครับมีตัวเซ็นเซอร์นะครับสำหรับชุดปะลมยางฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับตัวเนี้ยแหละครับเรามีเทคโนโลยีเรื่องของ iSmart มาให้ของคุณลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนลูกค้าก็สามารถใช้งานตัวเนี้ยนะครับในการสั่งสตาร์ทรถหรือสั่งตรวจเช็คนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองก็ดีหรือว่าสถานะรถเองก็ดีลูกค้าสามารถสั่งปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเลย ผ่านระบบของอินเทอร์เน็ตนะครับในกรณีที่เราเอารถทิ้งไว้ที่บ้านแต่ว่าถือกุญแจติดไปด้วยอย่างเงี้ยเราสามารถสั่งปลดล็อกนะครับให้คนที่บ้านสามารถเอาของจากภายในได้เลยแล้วตัว iSmart เนี่ยก็ยังจะเป็นตัวช่วยในการให้เราค้นหาสถานีชาร์จหรือว่าจองนะครับ ตู้ชาร์จของ เอ็ม จี อีกด้วยอ่ะ ตัว เอ็ม จี โฟร์ นะครับรีวิวคร่าวๆของตัวรถก็จะประมาณนี้ละกันส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องของโปรโมชั่นยังไงอ่ะเดี๋ยวทุกคนรอติดตามอีกทีแล้วถ้าครั้งหน้านะครับ เอส สปอร์ตี้ นะครับ อ่านำรถอะไรมาให้เรารีวิวอย่างเงี้ยทุกคนต้องรอติดตามชมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับลาแล้วบ๊ายบาย